สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยมาทักทายคุณผู้ชมตั้งแต่ไก่โห่เลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงไก่สักตัวเลยเอาเป็นว่ามาทักทายคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าค่ะ ตอนนี้เนี่ยอยู่บริเวณที่เรียกว่าดอยเสมอดาวอุทยานแห่งชาติศรีน่านอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน เพื่อที่จะมารอชมแสงแรกของวันค่ะ
ตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
วันนี้ผมจะพาคุณน้อยไปขึ้นหลังสิงห์กันนะครับ
เฮ้ยมีโชว์สวนสัตว์ด้วยเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ครับแต่สิงห์ตัวที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยนะครับ
ข้างหลังนี้
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่นี่ก็คือเสาดินนาน้อยใช่ไหมคะ
ครับผม
เอ๊ะลักษณะก็คล้ายๆกับที่นุ้ยเคยเห็นมาจากหลาย ๆ ที่นะคะแต่รู้สึกว่าที่นี่จะกว้างมากเลยค่ะ
ครับ ครับ กว้างครับ ก็เสาดินนาน้อยของเรามันก็มีลักษณะเหมือนกับที่แพะเมืองผีหรือว่าละลุที่สระแก้ว แต่ตรงนี้จะเป็นแหล่งใหญ่และมีอายุมากกว่าด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้คือบริเวณเสาดินนะครับคอกเสือเป็นเส้นทางที่เราจะพาเดินชมนะครับในบริเวณตรงนี้
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์